เนี่ยครับพี่น้องหลังจากไล่ผักมานะคะมันก็ จะเอาไปผัดนะครับแล้วก็ไปกินกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้มันก็จะผัดน้ำมันหอยก่อนนะคะตอนนี้ก็ขออนุญาต เด็ดคือผักที่เด็ดมาจากสวนมนนะคะ ทั้งเปิดไพ่ก่อน หูเย็ดสังกับหูไอ้ปังได้ก่อนเนาะ ผักสดๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวเรามากินกันว่ามีอะไรบ้างนะครับตอนนี้มนก็ขออนุญาต เด็ดผักก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ฮะสวัสดีครับนะครับเช้าวันนี้นะครับกิน ผัดผักทองผัดผักลูกมิตรแล้วก็มีถั่วผักยาวแล้วก็มีน้ำเต้าแล้วก็มีต้มแซ่บเครื่องในโบนะครับ อร่อยมากๆมีทั้งโปรตีนแล้วก็วิตามินจากผักเลยนะครับพี่น้อง มากินน้ำกันครับ อืม นะครับ แซ่บไม่แซ่บก็กินแหละเนาะทำเองกินเองมา อืม
มึงงานเอาพักพักเขาเหลืองอ่ะ
อืม น่าจะอินแบบมันก็เข้าจัง
ไอ้ก็บอกใครกินลูกใช่ดังหลังเลยในเอียงที่นั่นหรือจะ
พังน้อยเขาก็มีพังน้อยมาเอาพังน้อยก็มี
มันอยู่กว่า
อืม อืม
แล้วมันขึ้นง่าย
อืม อร่อย
ไอ้บางเด็กผักคือมือ
ยังอ่ะ ผักอ่ะ อืม อืมไปจังหวัด
ทำวันเหรอทำวันกำหมด ทำวันเหรอ อืมอันมือมือว่างถึงนั้นในจางก็คือ คือของตามของตามน่ะทางเพื่อนทางเพื่อนของตาม
อืม
เออมันว่าเรามันมาตั้งของคุณไม่ไม่ไว้เขาเมื่อมือว่างเลย ไอ้คนน้อยไอ้คอยว่ามันว่าไหว
อืมอืมอืม อืม อะไรกันไหมมะ หรืออะไรพอ มาก็มาแมวก็มานะคะพี่น้อง <coughs> ถ้ามีเขาแมวก็ขึ้นเนาะ อืม
อีอีเอ็มมันปากของมาขาย เขาทำแบบที่ไม่ใส่วุ้งบอกบอกบอกว่าเยี่ยไม่ย้อนบอกว่าผมจะเขียนมาว่ามันกิน นี่ทำอะไรเมื่อก็หนังเขามือก็แล้วกัน
เอาพักเมื่อเมื่อวางไว้ขึ้นมาเมื่อวางไว้มันเจ้าเล่ห์อย่างนั้น
อ่ะวางไว้แล้วส่งไพ่โอ้มาดูพักหน่อยเออข้องน้อยชุดเราเนี่ยเออเขาจะลาแทงวานเนอะแต่สายก็ก็ตัดสายเรียนได้มาหลูพองเลย นี่เรียนก็อะไรโอ้ยที่นั่นจะคนเที่ยวทั้งน้อยตรงนี้ คนหนึ่งตาถึงกับหมอเลย
อืมคนเขาเขียวท่าน
ทำนำกว่าเป็นสี่สิบไป
ยัง
พัก
อืม
อีอีที่หลงหมอกันแล้วมากก็ว่าไอ้เรื่องเออมือก็คอไหน
หมักเต้าอ่ะไม่เหรอ
ข้างในเลือดเขาเป็นนะ
ทำตายเหรอเนี่ย
หมักเต้าอ่ะ
ก็ฮักเองไหมนะ
ฮะเหรอ
มันปอง
ไหน
อืมปอกินแล้วหยอดป่องป่องป่อง
อืม
เออเขาคือเมื่อกิน
นี่ที่เหนือคือ
ต้มแซ่บแบบขมอำลำนะคะอร่อยมาก อืม
นี่ก็ขาวป้ากับพักของหน่อยอย่างนี้ทางตามเป็นเรื่องของไข่นั่นนะนั่นเจ้าไข่นั่นน่ะ
อืม ไม่ได้กลางนาได้กินข้าวนะมั้ง ทงน้ำหนาละ อืม คือสุดยอดแท้ อันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็อร่อย ต้มแซ่บเครื่องในวัว มนทำเองนะครับไม่ได้ซื้อเขามาเหมือนประเทศไทยนะ อืม เขาต้มแซ่บอันบนอ่ะเขาเลยเรียกโคกในเขาเลยใส่ มะเขือเทศกระเทียมแค่นั้น แล้วก็ ขมิ้น แล้วก็แต่ไม่ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเพราะว่าถ้าใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วมันจะไม่ได้กลิ่น ของ เครื่องในนะฮะ มันเลยเป็นกลิ่นต้มยำมากกว่า ยุกมานอนมอนในหลุมพองก็เลยนะ
เอาเร็วอ่ะ
ก็หมอแล้ว ใครจิ้มได้ไง อืม ไม่เอากินหมดหรอ ไม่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  อืม เดี๋ยวลองเอา ให้หมาเลย อืม หาปังไม่ยุกมาแล้ว มอนเป็น เนื้อจอง อันนั้นเป็น นี่เป็นต้มเสร็จเนื้อ เสร็จนี่เป็นต้มเครื่องใน เดี๋ยวลองกินดูว่าสองอย่างมันจะ อร่อยแตกต่างกันยังไงนะ กินพริกเยอะแล้วทีนี้แสบท้องนะ ยุกมองมากบ้าง อืม เจ้านี้ น่าจะใช้เครื่องอ่าน่าไปต้มเนื้อนะครับ โอ้โหมีด้วย ก็เทียมต้มทั้งหัว
อืม
ฮะ
เมื่อวานนี่
มาลงมาว่ะเออพี่หงวยไม่ในในมองเขามาเขามาไถ่ได้ไรวะ มองด้วยชัว เอามาไปนะกันมั้ง เนื้อเจ้าเนื้อ น้ำปลาเอาหู อืมอร่อยทั้งสองอย่าง จะหอม นะครับ หอมกระเทียมที่มันตุนตังถั่วแล้วก็ ตุนทั้งเอ็นแบบนี้เลยนะครับ เอ็นวัวด้วยนะ ปังหมักเอ็นเออบ่าวปังชอบกินเอ็นวัวโอเคนะครับมนชีคนใต้หลังแดนก็จะลาพี่น้องก่อนนะครับสำหรับคลิปกิน ผัดผักต้มแซ่บต้มเอ็นวัวนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ